บริษัทจัดหางานบ๊อสดีไลท์แมนพาวเวอร์จำกัดนำผู้บริหารบริษัทฮุนไดเยี่ยมศูนย์ทดสอบฝีมือการันตีความพร้อมส่งช่างไทยไปทำงานประเทศเกาหลี โดยนางสาวอรัญญาสกุลโกศลกรรมการผู้จัดการบริษัทจัดหางานบ๊อสดีไลท์แมนพาวเวอร์จำกัดให้การต้อนรับนายชินซึงฮุนรองประธานบริษัทฮุนไดเฮฟวี่อินดัสทรีจำกัดในโอกาสนำคณะผู้บริหารบริษัทในเครือฮุนไดเฮฟวี่อินดัสทรีทดสอบฝีมือคัดเลือกช่างเชื่อมศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือสาขาช่างเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในประเทศอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือในประเทศเกาหลีใต้
วันนี้นะคะเรามาสอบคัดเลือกคนงานนะคะ ซึ่งเราได้รับ demand แล้วก็ได้รับเอกสารรับสมัครคนงานล่วงหน้าจต2แล้วนะคะ วันนี้เราก็เริ่มสมัครเป็นจริงเป็นจังแล้วนะคะ ก็ตำแหน่งก็มีช่างเชื่อม 1,000 ตำแหน่ง ช่างสีพ่นทราย 200 แล้วก็ช่างไฟ 100 นะคะสำหรับพี่น้องชาวไทยที่เก่งช่างเชื่อมนะคะ โอกาสนี้เป็นโอกาสทองของท่านแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นโควต้าวีซ่า E7 นะคะ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้รับโควต้าจากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งนานมากแล้ว ครั้งนี้เป็นชุดใหญ่นะคะ รวมทั้งหมด 1,300 ตำแหน่ง เราจะต้องสอบให้เสร็จถึงสิ้นเดือนสิงหานี้ แล้วก็เตรียมยื่นวีซ่าทุกอย่างนะคะ ก็เดือนกันยาต้องเข้าให้หมดนะคะ การมาสอบของครั้งนี้ที่เขาต้องการเอาเข้าชุดแรก 600 ตำแหน่ง แล้วก็ที่เหลือก็เดือนหน้าก็สอบต่อสำหรับพี่น้องช่างเชื่อม ช่างไฟ ช่างสี ยังรีรออยู่นะคะ ขอให้รีบตัดสินใจเป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวไทยทุกท่านแล้วนะคะ ในการได้ตำแหน่ง ช่างเชื่อมวีซ่า E7 ของโครงการอุตสาหกรรมต่อเรือที่เกาหลีใต้ครั้งนี้ ต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะคะ ที่ท่านได้ไปบุกเบิก ประเทศเกาหลีเพื่อให้ใช้แรงงานของคนไทยในตำแหน่งช่างเชื่อม ช่างสี แล้วก็ช่างไฟในโครงการอุตสาหกรรมต่อเรือในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณรัฐบาลนี้ด้วยนะคะ ท่านพลเอกประยุทธ์ที่ท่านให้นโยบายให้กระทรวงแรงงานให้นำร่องเปิดตลาดแรงงานทั่วโลกให้แรงงานไทยได้มีโอกาสไปทำงานนำเม็ดเงินกลับมาเลี้ยงครอบครัวในประเทศไทยค่ะ
ผมได้มีโอกาสคุย โครงการวีซ่า E7 ก็เลยมีการประชุมกันเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาระหว่างสมาคมอู่ต่อเรือกับกระทรวงยุติธรรม และก็เจ้าของกิจการยักษ์ใหญ่อย่างฮุนไดเนี่ยว่าเราจะเดินกันยังไง ก็เลย ตัดสินใจว่าถ้าสมัยก่อนนี่ดำเนินการโดยโควต้าโดยองค์กรของภาครัฐนะครับทำไม่ทันแล้วตอนนี้ก็ต้องให้เอกชนเขาจะทำก็เลยส่งเจ้าหน้าที่วิศวกรประมาณ 14 ท่านเนี่ยมาดูศูนย์สอบของเราว่าได้รับมาตรฐานไหมเขาตรวจสอบเสร็จแล้วได้มาตรฐานทางฮุนไดก็เลยออกหนังสือรับรองว่าให้ KTC ศูนย์ทดสอบลำลูกกาคลองสี่เนี่ยเป็นศูนย์เดียวเท่านั้นในการที่มีสิทธิ์ในการที่จะสอบช่างเชื่อมไปทำงานที่โน่นสำหรับโครงการของเขา หลังจากนั้นเขาก็นำเรื่องเสนอกระทรวงยุติธรรม และวันนี้เป็นโอกาสดีครับที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเป็นผู้นะมีอำนาจในการที่จะออก วีซ่า E7 ให้กับคนงานไทยของเราไปทำงาน ได้มาตรวจดูความพร้อม ดูความถูกต้องทั้งด้านเอกสารขั้นตอนการสอบ ดูฝีมือช่างไทย ดูแรงงาน แล้วก็จะมีการสุ่มสัมภาษณ์คนงานเราด้วย ฉะนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้เราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายแรงงานไทย ถูกต้องตามกฎหมายของเกาหลี ถูกต้องโดยเริ่มจากแรงงานไทยก็คือทุกอย่างนะครับได้รับอนุมัติจต2เรามีใบดีมานมีใบความเห็นชอบจากทูตแรงงานที่เกาหลี ได้ไปตรวจสายงานกับผมกับคุณอรัญญา เราทำทุกอย่างตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด ผมอยากให้คนงานบ้านเรานะครับ มีความมั่นคงทางด้านรายได้ต่อเนื่องตลอดช่วงอายุขัยที่ยังมีสามารถทำงานได้